ผลผลิตต่างๆมันจะดีเหมือนกับเขาเรียกว่า เทวดาร่วมอนุโมทนาด้วย นะ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราทำบุญ อะไรก็ตามทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็จะมีให้พวกเราได้ได้ได้มีการแผ่เมตตาหน่อย นะวันนี้ เพราะว่าอย่างโยมพูดอะไรโยมพูดมาคำว่าจะมารับมีดใช่ไหม
ฝนฝนขวานครับ
เออผลขวานี่โยมนี่เข้าใจ โยมเคยได้ฟังยังเนี่ย
ยังยังไม่เคย
หลายคนเนี่ย เออเอาช่วงจังหวะรอถือโอกาส ถือโอกาสเล่าให้ฟังด้วยนะรอจังหวะเล่านิทานนะเล่านิทานให้ฟังเด็กๆเผื่อจะ เด็กๆเผื่อจะได้ได้ฟังด้วย นะ
ไม่ใช่
เอาถามเด็กๆก่อน อ่าเด็กสองคนนะมาอยู่มานั่งใกล้ใกล้กันดิ
พระ
เออมานั่งใกล้กันหน่อยนะพระอาจารย์ อยากสอบได้ไหมล่ะ เออพระอาจารย์จะให้คาถา เออคาถาสั้นๆเอามานั่งใกล้ๆกันนะ
ใจเยอะอาจารย์
มา มาจะให้คาถาสอบสอบได้รับประกันเลยไม่มีคำว่าสอบตก เอออันนี้อันนี้มานั่งนั่งติดติดกันอ่ะ นั่งนั่งติดกับพี่เขาเออ
ติดนี่จะได้
เออสองคนอ่ะเด็กสองคนอ่า
อาจารย์มานั่งติดกับพี่ดิ
เออ
ดีแล้ววันนี้อ่าจะได้เรียนเก่งๆปหนึ่งจ้ะ
เออเออ คนคนเล็กอายุเท่าไหร่ ปหนึ่งใช่ไหมอยากสอบได้หรืออยากสอบตก เออเอาเอาสองคนเนี่ยประนมมือเลยเอาประนมมือ
พนมมือลูก
อ่าตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกัน
อาจารย์จะให้คาถา
อ่าจะให้คาถา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาว่าตามพระอาจารย์นะ กินข้าวเสร็จแล้ว
กินข้าวเสร็จแล้ว
ดูหนังสือก่อน
ดูหนังสือก่อน
พระท่านให้พร
พระท่านให้พร
สอบได้สอบได้
สอบได้สอบได้
กินข้าวเสร็จแล้ว
กินข้าวเสร็จแล้ว
ดูทีวีก่อน
ดูทีวีก่อน
ผีเปรตให้พร
ผีเปรตให้พร
สอบตกสอบตก
สอบตกสอบตก
ตกลงจะเอาไหนอยากสอบได้หรือว่าอยากอยาก
สอบได้ครับ
เอาอยากสอบได้เอาใหม่นะถ้าอย่างนั้น ท่องเมื่อกี้ยังจำได้ยัง
จำได้ครับ
จำได้ยัง อ้าวท่องให้พระอาจารย์ฟังหน่อยสิ
กินข้าวเสร็จแล้ว ดูหนังสือก่อน อ่านหนังสือก่อน พระท่านให้พร สอบได้สอบได้
อ่า อ่าแล้วอะไรอีก
แล้วถ้าเล่นเกมก่อน
เออ อ่าแล้วอะไรอีกกินข้าวเสร็จแล้ว
กินข้าวเสร็จแล้ว
เล่นเกมก่อน
เล่นเกมก่อน
ผีเปรตให้พร
ผีเปรตให้พร
สอบตกสอบตก
สอบตกสอบ
เออจำได้นะ
งานไม่เสร็จ
เออ จำได้นะ
เอ๊ะในสัญญากับหลวงพ่อไว้แล้วนะ
เออเออ เออเอออ้าว นี่ตั้งใจเอามาแล้วเหรอ
มาค่ะ
เออเออ เออ มีเมื่อกี้เล่าให้ฟังว่า สองคนนี้เขามีโอกาสเขาได้มาเขาบอกว่าอาจารย์ ผมหนูจะมารับขวานเนี่ย ก็บางคนไม่เคยฟังอาจจะเล่านิทานพวกนี้ให้พวกเราได้ฟังง่ายๆเด้อ มันมีชายหนุ่มอยู่สองคนเด้อชายหนุ่มเนี่ย ชายหนุ่มเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งแต่ในหมู่บ้านนี้เหตุเกิดมาจากอะไรเศรษฐี เศรษฐีนี่รวยรวยมากเลยแต่มีลูกสาวคนเดียว เศรษฐีลูกสาวก็เพิ่งจะ วัยกระเตาะเพิ่งวัยสิบหก อายุสิบหกปี ก็ปรารภจะให้ ออกเรือนเศรษฐีก็อยากให้ลูกออกเรือนซะ ก็เลยเอ๊ะวางอุบายในหมู่บ้านนี้จะไปหาลูกเขยที่ไหนลูกเขยแต่ละคนก็ ก็ไม่สามารถตัดสินใจเลือกได้ก็เลยวันนั้นถือโอกาสประกาศเป็นทางการนะใคร อยากมาเป็นลูกเขยบ้านนี้ จงมาสมัคร คนก็มาสมัครโอ้โห เป็นเขาเรียก จะเป็นลูกเขยของเศรษฐีคนก็แห่มาสมัครทั้งบ้านทั้งตำบล พอมาสมัครเสร็จเรียบร้อยเศรษฐีก็มองพิเคราะห์ดูอ๋อมันมีชายหนุ่มอยู่สองคน ดูแล้วถูกโฉลก ดูแล้วถูกโฉลก น่าจะมาเป็นลูกเขยเราได้ หลังจากนั้นคัดมาสองคนก็ มีเงื่อนไข เศรษฐีก็มีเงื่อนไขมีอยู่ว่า เอาขวานมา เอาขวานมาสองเล่มยื่นให้แต่ละคนคนละเล่มคนละด้าม อ้าวเธอสองคน เธอไปตัดต้นไม้ ใน ไร่นี้ คนละไร่เท่าๆกันถ้าใครตัดชนะฉันจะยกลูกสาวให้ ไอ้สองคนนี้ก็ดีใจ เพราะมันถูกคัดมาทั้งหมู่บ้าน ก็กระยิมยิ้มย่องฉันต้องสู้ฉันต้องชนะอีกคนให้ได้ ก็ลงมือตัดกันอย่างแบบสุดความสามารถมีแรงเท่าไหร่สู้กันเต็มที่ แต่พอตัดไปสักพักอีกคนก็หยุด ไอ้คนที่ เห็นอีกคนหยุดมันก็ยิ่งกระหยิ่มยิ้มย่องในใจ ว่าเอ๊ะมึงต้องแพ้กูแน่ ตัวเองก็ตัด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 ไปเต็มที่ พอตัดไปสักพักไอ้เจ้าที่หยุดมันก็กลับขึ้นมาตัดใหม่ตัดใหม่ พอตัดตัดไปสักพัก มันก็หยุดอีก ไอ้เจ้าคนที่ที่กระหยิ่มยิ้มย่องไม่ยอมหยุดสักทีก็สู้เต็มที่สุดความสามารถยังไงฉันต้องชนะเพราะฉันไม่ยอมเสียเวลาหยุดใช่ไหม แต่สุดท้ายโยมพอตัดไปสักพักได้ระดับหนึ่งไอ้คนที่หยุด นั้นกลับตัดชนะ แต่คนที่ไม่ยอมหยุดตัดเลยกลับแพ้ แพ้เพราะอะไรแพ้เพราะว่า ไอ้คนที่หยุดนะ เขาหยุดไปรับขวาน ขณะที่ตัดไปสักพักก็หยุดรับขวาน เพราะขวานมันหมดคมใช่ไหม แต่ไอ้คนที่ตัดไม่ยอมหยุดเพราะกลัวเสียเวลา ตัดตัดไปคมขวานมันก็หมด ยิ่งออกแรงมากมันก็ไม่ยอมขาด สุดท้ายก็แพ้ ฉะนั้นโยมชีวิตคนเราเวลาเราดำเนินชีวิตก็เหมือนกับชายสองคนเปี้ยเลย บางคนน่ะ ตัดทุกวันออกไปทำมาหากินทุกวันไม่ยอมหยุดไม่ยอมหย่อน แต่ลืมหยุดรับขวาน ทำให้การดำเนินชีวิตเหนื่อยลำบาก สู้ ทำเท่าไหร่ก็ไม่เหลือ แถมเหนื่อยหมดแรงเหนื่อย แต่ต่างจากคนที่เขารับบ่อยๆโยมสังเกตได้เห็น การรับบ่อยๆก็คือการที่โยมมาอย่างนี้ นะ เขาเรียกว่ารับคมบุญ เพราะการที่เราเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นบุญ บุญน่ะถ้ามันไม่มีให้รับให้มีบ่อยๆบุญเก่าที่เรา สะสมมาในทุกภพทุกชาติพอถึงจุดหนึ่งมันจะค่อยๆหมด ไอตอนที่มันหมดเพราะอะไรขณะที่เราดำเนินชีวิตแต่ละวันมันบาปมันสูงขึ้น มันทำบาปมากขึ้นบุญมันก็ทอนลง คมมีดมันก็น้อยลงหรือเราไปทำมาหากินอะไรก็ตาม คมบุญมันก็ลดลง ฉะนั้นดำเนินชีวิตจะลำบากมาก แต่ถ้าเรารับบ่อยๆคือเข้าวัดเข้าวาบ่อย หรือเราหลายหลายคนก็บอกเออผมก็รับหนูก็รับรับทุกวัน บางคนบางคนก็บอกโอ้ย หนูเข้าวัดปีละครั้งวันเกิดทีหรือปีใหม่ที มันไม่พอโยม ถ้าเราสามารถรับได้ทุกวันก่อนจะออกทำมาหากิน คมมีดหรือคมบุญเรามันจะช่วยให้เราดำเนินชีวิตมีความสุขไปตรงไหนก็ไม่ติดขัด จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค้าขาย ก็มีกำไร ทำทุกอย่างเทวดาก็ปกปักรักษาพวกเรา นี่วันนี้ที่โยมมากันนะถือว่าโยมมารับมีดรับขวานกันนะ แต่ก่อนที่จะ ถวายทานนะหลังจากถวายทาน เสร็จอยากจะให้พวกเราได้เข้าใจว่าเอ๊ะถ้าเราจะรับมีด แทนที่เรา เดือนสองเดือน รับสักทีเรามารับทุกวันดีไหม จะฝากให้พวกเราลองถ้าเรามีโอกาสให้เราลองรับทุกวันรับแบบง่ายๆโยมอาจจะไม่ต้องถึงขนาดเข้าวัดเพื่อจะรับมีดทุกวัน แต่อยู่บ้านให้เรารับ เอาง่ายๆว่าโยมจำไว้วันนี้ <coughs> ที่สำคัญก็คือ จะบอกอยู่เมื่อกี้สี่ข้อเมื่อกี้ ตัวเล็กสองคนได้ไปแล้วนะ ได้วิชา ทำให้เรียนสอบได้ใช่ไหม ตอนนี้จะพาโยมรับรับขวาน รับขวานบุญเอาแบบง่ายๆก่อน <coughs> เบื้องต้นให้จำก่อนจะถวายทาน โยมจำสี่ข้อแค่นั้น หลักๆก็คือหนึ่ง ก่อนเรานอน นะ ให้กราบพระสามหน เราสามารถทำได้ไหม ก่อนนอนให้กราบพระสามหน พยายามทำให้ได้นะ กราบพระสามหนสวดมนต์สักสามบท มนต์ถ้าสวดไม่ได้นะก็อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาก็ได้ หรือบางคนสวดอิติปิโสได้ก็สวดไป แต่ถ้าไม่ได้ก็อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควาแค่นั้นก็ได้ กราบพระสามหนสวดมนต์สามบท กำหนดจิตภาวนาสักสามนาที กำหนดจิตภาวนา เป็นเขาเรียกว่าเป็นการรับบุญชั้นสุดยอด ได้คมเขาเรียกว่าได้หินลับที่ดี คมมีดจะคมกริบเลย นั่งสักสามนาทีดูลมหายใจเราก็ได้ สบายๆคลายตัวนั่งนิ่งๆสงบ ดูลมหายใจดูตัวดูรูปนั่งของเรา หลังจากครบสามนาทีตอนนี้ คมมีดเราเยอะละเริ่มเยอะเขาเรียกมีบุญแล้วเกิดบุญเกิดขึ้น ตอนนี้เราแผ่เมตตาเลย แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ให้หมดเลย นะ แผ่เมตตาแผ่ยังไงวิธีการแผ่เมตตา หนึ่งจำง่ายๆเดี๋ยวหลวงพ่อจะแนะนำการแผ่เมตตาวันนี้อย่างสมบูรณ์ด้วย แผ่เมตตาจำง่ายๆว่า หนึ่งแผ่ให้ใครให้ดวงวิญญาณทุกดวงที่ปกปักรักษาที่บ้านเราอยู่ ที่เราอยู่นะดวงวิญญาณพอเราได้บุญแล้วเราแผ่เลย แผ่เมตตาให้แก่ดวงวิญญาณทุกดวงที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้คือคือบ้านเราถูกไหม สถานที่แห่งนี้และสถานที่ข้าพเจ้าเดินทางไปทุกคนทุกแห่ง ข้อแรกนะดวงวิญญาณข้อที่สองแผ่ให้เทวดาที่ปกปักรักษาตัวเรา บางคนไม่เคยให้เทวดาแม้แต่ครั้งเดียวเขาดูแลเรามาทุกภพทุกชาติ ไม่เคยให้บุญเขาเลยนะบางคนน่ะ แผ่ให้เทวดาที่ปกปักรักษาตัวเราและเทวดาที่รักษาสถานที่แห่งนี้ รวมที่สถานที่ข้าพเจ้าเดินทางไปทุกคนทุกแห่ง สองอย่างนะดวงวิญญาณกับเทวดานะ ถัดมาแผ่ให้ใครให้บิดามารดาปู่ย่าตายายครูอุปัชฌาย์อาจารย์ลูกหลานเหลนโหลนของเราในทุกภพทุกชาติ บางทีเขาขอเรา บางคนเนี่ย บางคนขับรถขับราไปเห็นโน่นเห็นนี่ บางทีคือญาติเรานะเขามาขอส่วนบุญเราแต่เรากลับกลัวเรากลับหนี นะแผ่ให้เขานะ โยมทำอย่างนี้แล้วก็รวมทั้งแผ่ให้เจ้ากรรมนายเวรของเขาด้วยโยมทำอย่างนี้ทุกวัน ก่อนนอน แล้วถ้าทำเช้าด้วยก่อนออกทำงานด้วยโอ้โหโยมไปไหนติดต่ออะไรก็โล่ง ติดต่อแล้วอะไรไม่พอชนะก็ชนะ ลูกศิษย์อยู่ที่นี่หลายคนมีคดีขึ้นโรงขึ้นศาลบางคนเนี่ยเขาจะยึดที่แล้วนะ อาจารย์บอกโยมทำให้ได้ทุกวัน เนี่ยอยู่แถบข้างหลังเนี่ย ตีเข้ากรุงเทพเขาจะยึดที่ยึดทางอะไร ไปมา เขาผ่อนให้ผ่อน ลดจากตั้งเท่าไหร่ตั้งตั้งเจ็ดแสนหรืออะไรเหลืออยู่แสนห้า ลดหนี้ลดลง แล้วยังให้ผ่อนให้ ให้ทยอยผ่อนให้ เขาจะยึดที่อยู่แล้วนะ ของออมสินนะ นั่นแหละ หรือหลายหลายคนที่อยู่ละแวกนี้ นะ บางคนมีปัญหาพอมาปฏิบัติตั้งใจ แต่ไอ้เรื่อง เรื่องการการปฏิบัติธรรมว่าหน้าวันหลังถ้าอาจารย์เปิดจัดปฏิบัติธรรมจะแจ้งให้พวกเราทราบด้วยเนอะ เพราะที่นี่จะทำเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม นะยิ้มเลยเนี่ยพอคนปฏิบัติดูจิตใจก็รู้ จะทำเป็นที่ปฏิบัติธรรมนะที่เจตนาสร้างตรงนี้ เพราะจะเป็นที่ <coughs> เขาเรียกจ้างสร้างโบสถ์กลางน้ำเวลาเวลาทำสังฆกรรม ตอนนี้น่าจะปลายปีนี้อาตมาจะจัดนะ น่าจะปันเดือนพฤศจิกายนปีปีปีนี้ จะทำที่ลานที่เดินจงกรมรอบๆนะแล้วก็โซนของพระที่ปฏิบัติอยู่ข้างหลัง นะแล้วโซนของแม่ขาวก็จะอยู่ละแวกนี้นะแล้วก็จะมีลาน ลานทำวัดสวดมนต์อยู่แถบโน้น นะ แล้วเวลาทำสังฆกรรมพระจะเยอะก็จะใช้โบสถ์ศาลากลางน้ำ นะ ตอนนี้โชคดีพระอาจารย์เพิ่งไปเข้าปริวาสกรรมที่ ถ้ำถ้ำจักรพรรดิมานะไปสิบวัน นะพระเกือบเกือบสองร้อย โยมก็เป็นร้อยนะ โยมมาอย่างนี้ถือว่าได้บุญได้บุญใหญ่ด้วยนะที่ที่เราตั้งใจมาวันนี้เอาวันนี้เอาเข้าๆนะ นะพอเข้าใจเนาะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดหรอกนะรับมีดไม่ได้ยากเนี่ย ถ้ารับมีดจริงๆไปนั่งรับอะไรเหนื่อยกว่านี้ อ้าวเราได้กล่าว นะเอาตั้งใจนะว่าตาม
บุญทานที่ทำ
บุญทานที่ทำ
กลายเป็นข้าวน้ำ
กลายเป็นข้าวน้ำ
เครื่องทิพย์นานา
เครื่องทิพย์นานา
เป็นวิมานทอง
เป็นวิมานทอง
เรืองรองโสภา
เรืองรองโสภา
กับทั้งนางฟ้า
กับทั้งนางฟ้า
พันหนึ่งบริวาร
วันหนึ่งบริวาร
เครื่องทิพย์ครั้งนี้
เครื่องทิพย์ครั้งนี้
ส่งถึงชนนี
จนถึงชนนี
บิดายานาน
บิดาอย่านาน
ถึงญาติทุกหมู่
ถึงญาติทุกหมู่
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
พ้นทุกข์อย่านาน
พ้นทุกข์อย่านาน
ได้วิมานทอง
ได้วิมานทอง
ฝูงเปรตทั้งหลาย
ฝูงเปรตทั้งหลาย
นรกอสุรกาย
นรกอสุรกาย
หมู่สัตว์ทั้งผอง
หมู่สัตว์ทั้งผอง
เต่าปลาปูหอย
ต่อปลาปูหอย
กุ้งน้อยเนืองนอง
อึ้งน้อยเนืองนอง
ตรงจ้างใจปอง
จงช่างใจปอง
รับเอาส่วนบุญ
รับเอาส่วนบุญ
สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่
สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่
ตัวเรานี้ไซ
ตัวเรานี้ไซ
ได้กระทำทารุณ
ได้กระทำทารุณ
ด้วยกายน้ำใจ
ด้วยกายน้ำใจ
ฝากไว้เป็นทุน
ฝากไว้เป็นทุน
รับเอาส่วนบุญ
รับเอาส่วนบุญ
อย่าเป็นเอ็นอย่าเป็นเวรกรรม
อย่าเป็นเวรกรรม
อินทราเทวา
อินทราเทวา
อีกทั้งพรหมา
อีกทั้งพรหมา
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
พระอาทิตย์พระจันทร์
พระอาทิตย์พระจันทร์
พระอังคารพุธทัน
พระอังคารพุธทัน
พฤหัสบดี
พระฤหัสบดี
พระศุกร์พระเสาร์
พระศุกร์พระเสาร์
เทพเจ้าทั้งหลาย
เทพเจ้าทั้งหลาย
สิบสองราศี
สิบสองราศี
พระยมพระกาฬ
พระยมพระกาฬ
จตุโลกบาลทั้งสี่
จตุโลกบาลทั้งสี่
พุทธานาคี
พุทธานาคี
กินรีกินรา
กินรีกินรา
เทพเจ้าทั้งหลาย
เทพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหญิงทั้งชาย
ทั้งหญิงทั้งชาย
จงอนุโมทนา
จงอนุโมทนา
รับเอากุศล
รับบุญกุศล
ผลบุญนี้หนา
ผลบุญนี้หนา
ทั้งพระสุธา
ทั้งพระสุธา
คงคาวารี
คงคาวารี
เชื่อว่าสนใจ
เชื่อว่าสนใจ
ขอจงอย่าได้
ขอจงอย่าได้
ไปบังเกิดมี
ไปบังเกิดมี
ความยากอย่าได้เห็น
ความยากอย่าได้เห็น
ขอให้เป็นเศรษฐี
ขอให้เป็นเศรษฐี
คฤหบดี
คฤหบดี
มนตรีพระยา
มนตรีพระยา
คนพาลอย่าได้พบ
คนพาลอย่าได้พบ
ขอให้ประสบ
ขอให้ประสบ
คนมีปัญญา
คนมีปัญญา
เดชะกุศล
เดชะกุศล
ให้พ้นอสุรา
ให้พ้นอสุรา
ขอให้ตัวข้า
ขอให้ตัวข้า
พบพระศรีอริ ได้ฟังคำสอน
ได้ฟังคำสอน
จิตใจโอนอ่อน
จิตใจโอนอ่อน
สำเร็จอย่านาน
สำเร็จอย่านาน
ลุถึงเมืองแก้ว
ลุถึงเมืองแก้ว
กล่าวแล้วนิพพาน
กล่าวแล้วนิพพาน
ดับชาติสังขาร
ดับชาติสังขาร
จากโลกโลกี
จากโลกโลกี
สาธุ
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 สาธุกราบพระ กราบพระ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะ